สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มา ทำความสะอาด มะขามกันนะครับ นี่ รดน้ำไปนานๆนะครับ มันจะมีพวก ตะไคร่ดำๆนะครับ ตอนแรกก็ เป็นลำต้นดำสกปรกเลยนะครับ เดี๋ยวพอ ขัดไปก็จะ กลับมาสะอาดเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับ พอเวลา เลี้ยงไปนานๆก็จะ ขัดทำความสะอาดบ้างนะครับ เนี่ยยิ่งเป็นต้น เพมหน้านะครับ ยิ่งต้อง ทำความสะอาดบ่อยเลยนะครับ ของที่บ้านจะช่วยป้องกัน พวกเพลี้ยพวกแมลงได้ดีเลยครับ พอลำต้นสะอาดไม้ก็จะ สดชื่นแข็งแรงนะครับ ไม่มีที่แอบของพวกเพลี้ยพวกแมลงต่างๆ เนี่ยครับ ลองเทียบกัน นี้เป็น ที่ยังไม่ได้ขัดนี่ ดำๆนี่ ดูครับ ตอนที่ เพิ่งเริ่มเอามาสร้างกิ่งก็ยัง เป็นสีน้ำตาลอยู่เลยนะครับ เนี่ยพอสร้างไปจะ ไม่มีกิ่งจนเริ่มมีกิ่งขึ้นมาเยอะแล้ว ตะไคร่อะไรก็ที่เรารดน้ำก็ขึ้นมาเยอะนะครับ ทำความสะอาดบ้าง โอเคครับ วันนี้ก็แวะมาทักทายประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ทำเสร็จแล้วจะถ่ายมาให้ดูอีกทีนะครับ สวัสดีครับ